สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greenny Channel จะนำเสนอ ดาวพฤหัสบดีย้ายในวันที่ 8 เมษายน 2565 นี้ ลัคนาราศีพฤษภจะได้ลาภจะได้มรดก จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูล เรามาดูความหมายของดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะคะ พฤหัสบดีถือครองทางทิศประจิมนะคะ คือทิศตะวันตก จัดเป็นดาวศุภเคราะห์ธาตุดินนะคะ โคจรในราศีละประมาณ 1 ปี เป็นเจ้าเรือนสองเกษตร คือราศีธนูและราศีมีน เราใช้เลข 5 แทนดาวพฤหัสบดีนะคะตามคัมภีร์เฉลิมไตรภพนั้น พระอิศวรร่ายพระเวทให้ฤาษี19 ตน ตามกำลังทักษาเป็นธุลี แล้วห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์ประพรมน้ำอมฤตบังเกิดเป็นเทพ ทรงกวางทองเป็นพาหนะ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธาตุดิน ดาวพฤหัสบดีเป็นดินแข็งธรรมชาติ ดินอย่างดาวพฤหัสเป็นดินแข็งแห้งกร้าน จัดอยู่ในประเภทดินที่ดอนแข็งแน่น ไม่ทลายลงได้โดยง่าย สภาวะบ่งถึงความเข้มแข็งหนักแน่น ถึงแม้ว่าสภาวะจะแข็ง แต่จะไม่รุนแรงหักโค่นใคร ดาวพฤหัสบดีนี้แสดงถึงความยึดมั่นความศรัทธาใฝ่ในบุญกุศล คุณธรรมความดี การมีอุดมคติ บ่งถึงการแผ่ไปสู่ความดีงาม ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความถูกต้อง ความมีสติ การอดทนอดกลั้น การช่วยเหลือ ความรู้ วิชาการ กฎหมาย ระเบียบแบบแผน จารีต ประเพณี การพิพากษา ตัดสินความต่างๆ หลักการต่างประเทศ ศาสนา โชคลาภ การเกิด การเจริญเติบโต เป็นบุคคลเขาหมายถึงผู้นำทางศาสนา คนสอนศาสนา นักสอนศาสนา นักบวช พระ ผู้ทรงศีล ครู อาจารย์ ที่ปรึกษา นักวิชาการ ผู้คุ้มครอง ผู้ปกครองเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกรัฐสภา ผู้พิพากษา อัยการ จ่าศาล ทนายความ นิติกร แพทย์ทั่วไป หมอทั่วไป คนขายยา เภสัช คนที่มีเหตุผล ผู้ใหญ่ทางการปกครอง เป็นผู้มีการศึกษาแบบมีดีกรี นักวิทยาศาสตร์ นักวิเคราะห์ อาจารย์ ครู นายธนาคาร นักวิทยาศาสตร์ สมาชิกท้องถิ่น นักศาสนศาสตร์ คนทำธุรกิจการเดินเรือ กิจการต่างประเทศ หมอดู หรือโหราศาสตร์ โหราจารย์นะคะ เป็นสถานที่ก็หมายถึงศูนย์รวมของจิตใจ ศูนย์รวมของการอบรม สถานรักษาพยาบาล โรงพยาบาล สาธารณสุข คลินิก ศูนย์ดูแลสุขภาพ ร้านยา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัด หอประชุมทางศาสนา สถานที่เกี่ยวกับศาสนา สถานที่โบสถ์ วิหาร มัสยิด สำนักสงฆ์ ศาลเจ้า ศาลพระภูมิ พระพรหม สถาบันการศึกษา โรงเรียน ห้องสมุด มหาวิทยาลัย หอสมุด สภาแห่งชาติ สถานที่ที่เกี่ยวกับการติดต่อทางกฎหมาย ศาลสถิตยุติธรรม รัฐสภา กระทรวงการคลัง สถานที่สบายใจ บ้านตากอากาศ ศาลาพักร้อน ห้างสรรพสินค้าเป็นต้นนะคะ สิ่งของก็หมายถึงสิ่งของเกี่ยวกับศาสนา พระพุทธรูป เทวรูป พระเครื่อง สังฆภัณฑ์ ข้าวของในวัดต่างๆ เกี่ยวกับศาสนา หนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ หนังสือเกี่ยวกับศาสนา คัมภีร์ต่างๆ วัตถุมงคล ศาลพระภูมิ สิ่งที่เกี่ยวกับการรักษา เครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องเวชภัณฑ์ ยารักษาโรค สมุนไพร หนังสือ ตำรา สิ่งของที่เกี่ยวกับสุขภาพ อาหารเสริมสุขภาพ สิ่งที่เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ กฎหมาย พรบ หนังสือสัญญา เช็ค โฉนด ตำรับตำรา หนังสือกฎหมาย แบบเรียน เครื่องเรือน เฟอร์นิเจอร์ เครื่องปั้นดินเผา อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน เหรียญ ตรากษาปณ์ เครื่องจักรกล รถยนต์ น้ำมันเครื่อง อะไหล่รถยนต์ ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็หมายถึงเรื่องราวของความถูกต้อง การไตร่ตรอง การวางแผน ความรอบคอบ การศึกษา กฎหมาย ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม การปล่อยวาง ความเป็นไปตามธรรมชาติ การวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ถ้าแสดงถึงจิตใจก็หมายถึงชอบสร้างกุศล ใจดี ใจอ่อน มีเมตตา ซื่อสัตย์ ใจกว้าง รักสงบ รักเหตุผล รักความยุติธรรม กตัญญู มีเหตุผล มีศักดิ์ศรี มีความเห็นอกเห็นใจ ถ้าเป็นอวัยวะก็หมายถึงสมอง ช่องหู หัวใจ กระเพาะ ระบบการย่อยอาหาร ตับ หลอดเลือดดำ เส้นเลือดใหญ่ ตะโพก โคนขา ต้นขา กล้ามเนื้อ และลิ้นหัวใจ ระบบเลือด ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็หมายถึงโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคเกี่ยวกับตับ โรคเกี่ยวกับเลือดเส้นที่สมอง นั่นก็คือดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายในวันที่ 8 เมษายน 2565 ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นภพลาภะและก็ภพมรณะ2ภพเรือนนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพลาภะของชาวลัคนาราศีพฤษภเพราะฉะนั้นจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายไปเป็นตำแหน่งเกษตราจะดีมากเลยนะคะ เรียกได้ว่า ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรจะทำธุรกิจอะไรจะราบรื่นเป็นอย่างดี เพราะว่าอยู่ในภพลาภะให้คุณแล้วก็ช่วยคุ้มครองชีวิตอย่างเต็มที่ทำให้ชีวิตมีจุดตั้งหลักตั้งตัวได้สูงมากนะคะ และก็ดาวมรณะนั้นก็หมายถึง ความเป็นความตายหรือเกี่ยวกับการเดินทางไกลการเจ็บป่วยหรือว่าการ ทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางบ่อยๆหรือการทำงานเกี่ยวกับ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างภาษาต่างประเทศนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือลาภะบวกกับมรณะก็คือการได้ลาภหรือได้มรดกจากคนตายนะคะหรือจากประกันชีวิตประกันภัยอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหลังจากวันที่ 8 เมษายนเป็นต้นไป 1 ปีเต็มนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะ อยู่ในราศีละ 1 ปีนะคะจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความมั่นคงในเรื่องของการงานเพิ่มยิ่งขึ้น ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ งานใดที่เคยได้ถูกเอารัดเอาเปรียบมาทุกปัญหาทุกอุปสรรคก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะงานที่ไม่เคยก้าวหน้าก็จะหลุดพ้นเพื่อนร่วมงานที่เคยทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภอึดอัดใจก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ อาจจะได้โชคได้ลาภจากการทำงานด้วยนะคะถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายหมายถึงว่าอาจจะเป็นโรงพยาบาลพวกแพทย์พวกเกี่ยวกับประกันชีวิตหรืออาจจะได้มรดกจาก ครอบครัวนะคะ ถ้า ทำงานเกี่ยวกับทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษายิ่งส่งเสริมให้สำเร็จและก็มีโชคมีลาภมากเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูดาวพื้นดวงประกอบด้วยนะคะว่ามีดาวเสาร์ดาวมฤตยูหรือดาวกาลกินีจรตั้งรับอยู่ในเรือนลาภะหรือไม่นะคะ ถ้า ตั้งรับอยู่แทนที่ว่าจะได้คุณมาอย่างเต็มที่กลับได้มาแบบต้องผ่านอุปสรรคเหมือนกันนะคะกว่าจะได้มานะคะ แต่ว่ายังไงก็สำเร็จนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภได้ลาภได้มรดกได้โอกาสที่ดีๆผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่หมอด้วยนะคะถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวก็สแกน QR Code นี้มาได้นะคะสวัสดีค่ะ